สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีเมษหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกันยายน 2563 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือนี้เป็นภาพดาวจรณวันที่ 1 ภาพขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 30 กันยายน 2563 ครับในเดือนกันยายนนี้มีดาวย้ายราศีกันอยู่หลายดวง แล้วก็สำคัญซะด้วยสำหรับเดือนนี้นะครับที่สำคัญเพราะอะไรครับเลข 8 นี่แหละครับ เลข 8 นี้คือ ราหูนะพระราหูนะครับกำลังจะย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภนะเดินย้อนจักรเนาะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับในวันที่ 10 กันยายนนี้นะ10 กันยายนนี้เลย แล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่ราศีพฤษภตำแหน่งนี้นะครับจะอยู่ต่อเนื่องไปเนี่ย1 ปีครึ่งนะ1 ปีกับ6 เดือนนะครับนะ1 ปีครึ่งนะนับจากนี้ไป นะครับโดยประมาณนะ ส่วน ราหูเมื่ออยู่ในราศีพฤษภก็จะมีตำแหน่งนะเขาเรียกว่าต้องมีตำแหน่งของตัวเองเนาะตำแหน่งของตัวเองก็ได้ตำแหน่งนิดนะครับถือเป็นตำแหน่งนิดนิดคืออะไรครับต่ำต้อยด้อยค่าเสื่อมอ่อนแอ นะครับมองในแง่หนึ่งก็มองว่าราหูเนี่ยเป็นดาวที่ให้โทษเป็นส่วนใหญ่ให้ผลถึงการเปลี่ยนแปลงเมื่อมาอยู่ในตำแหน่งของนิดนะครับได้ตำแหน่งนิด ก็จะทำให้โทษนั้น เบาบางลง เขามองว่าให้โทษนั้นเบาบางลงได้นะครับมาอาจจะเหลือในส่วนร้ายๆนะครับในส่วนร้ายๆก็จะหายไปอาจจะเหลือแต่ส่วนดีๆก็ได้ นะครับแต่อย่างไรก็ตามราหูก็คือราหูราหูคือเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง นะครับคือเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงซึ่งเรื่องของราหูนะครับนะราหูที่จะย้ายราศีกันแล้วมีผลกับราศีใดบ้างนั้นผมจะ แยกไปอีกคลิปหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนแหละถ้ามีเวลานะช่วงต้นเดือน จะพยายามทำคลิปนะที่ราหูย้ายและมีผลกระทบกับราศีต่างๆนะครับ นะแต่ค่อยติดตามแล้วกันครับเพราะนั้นเราก็ยังไม่ได้พูดในรายละเอียดมากนักสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะ ดูดาวอื่นต่อครับดาวต่อไปนะครับที่สำคัญคือเลข 6 ครับดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎเนี่ยในวันที่2วันที่ 2 กันยายนนี้ย้ายเลยจากนั้นย้ายต่อไปครับจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ยในวันที่ 29 นะสรุปง่ายๆว่าในช่วงเดือนนี้นะครับดาวศุกร์ก็จะอยู่ที่ราศีกรกฎเป็นหลักนะจะอยู่ที่ราศีกรกฎเป็นหลักเลยนะครับ ดาวต่อไปคือเลข1ครับดาวอาทิตย์นะดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันเนี่ยในวันที่ 17นะครับแล้วก็เลข4ดาวพุธครับย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลเนี่ยในวันที่ 19นะฮะแล้วก็เลข9ครับ นะเกตนะเกตนะพระเกตจะย้ายเหมือนกันนะครับย้ายจากราศีกุมเนี่ยเข้าสู่ราศีมังกรนะฮะในวันที่ 29 กันยายน ครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกดวงหนึ่งเลยนะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษกับชาวราศีพิจิกนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้เดือนนี้นะนับตั้งแต่วันที่17กันยายนเป็นต้นไปนะ17กันยายนเป็นต้นไป ดาวอังคารเริ่มจะพักองศาแล้วนะคำว่าพักองศาไปถึงถอยหลังนะเดินถอยหลัง ซึ่งถ้าว่าตามตำรานะที่ครูบาอาจารย์โหราจารย์ท่านกล่าวไว้บอกว่าถ้าเกิดดาวอังคารพักองศาในราศีธาตุไฟให้ระวัง ให้ระวัง นะครับให้ระวังให้ดีแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะเป็นการพยากรณ์นะในเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านเมืองเกี่ยวกับดวงชะตาบ้านเมืองเกี่ยวกับดวงชะตาดวงเมืองดวงประเทศดวงโลกนะครับมันจะเป็นภาพรวมใหญ่ครับเป็นภาพรวมใหญ่นะซึ่ง ในตำรากล่าวไว้ว่าถ้าดาวอังคารพักองศาในราศีธาตุไฟนะครับมักจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นมีภัยพิบัติโรคระบาดเนาะนะครับภัยพิบัติก็ได้แก่น้ำท่วมแผ่นดินไหวไฟไหม้ได้หมดเลย นะครับยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมของประเทศไทยด้วยเนาะเพราะนั้นช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือทั้งโลกก็จะเริ่มมีอะไรครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของวาตภัยมีเรื่องของมรสุมเข้ามานะค่อนข้างจะมากนะครับและในขณะเดียวกันดาวอังคารนะ อยู่ในราศีเมษอย่างนี้ด้วยนะครับก็จะส่งผลในเรื่องความขัดแย้งนะความขัดแย้งนะความขัดแย้ง ปัญหาความไม่เข้าใจกันผิดใจกันขัดใจกันนะของคนตั้งแต่กลุ่มเล็กไปถึงกลุ่มใหญ่เลยเป็นระดับประเทศเลยก็ได้ระดับคนในสังคมก็ได้นะฮะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับทั่วโลกจะเป็นอย่างนั้น ทั่วโลกจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ยังมีความขัดแย้งนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้เริ่มละเนาะกินไปถึงเดือนตุลาคมเลยนะครับเพราะนั้นช่วงนี้ต้องทำไมครับ ต้องระมัดระวังเรื่องการ พูดการจาการแสดงความคิดเห็นต้องระมัดระวังนิดนึงครับนะต้องระมัดระวังนิดนึงนะไม่ว่าจะเป็นเมษเป็นพิจิกอะไรเดี๋ยวพิจิกเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะไม่ว่าเมษพิจิกนะครับต้องระมัดระวังครับเพราะว่าการพูดจาแสดงความคิดเห็นนะการพูดจาการแสดงความคิดเห็นหรือ การกระทำอะไรลงไปโดยที่วู่วามนะไม่ได้ไตร่ตรองให้รอบคอบนะครับนะขาดสติเนี่ยมักจะก่อให้เกิดปัญหา ตามมาเสมอนะครับให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับช่วงนี้ใจร้อนไม่ได้ต้องใจเย็นๆครับต้องมีสติรอบคอบไม่ประมาท นะครับถ้าให้ดีเลยก็หมั่นทำกรรมดีมีน้ำใจคนรอบข้างปัญหาก็จะได้น้อยลงนะครับ อันนี้คือภาพนะของชาวราศีเมษซึ่งเมื่อกี้นี้พูดถึงเป็นเรื่องของภาพใหญ่นะครับแต่จริงๆแล้วมันคือปรับมาเป็นตัวของเราเองก็ได้นะครับของชาวราศีเมษเองก็ได้เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็จะมีปัญหาคนรอบข้างได้ง่ายก็แค่นั้นเองนะครับเรามองมีปัญหากับคนรอบข้างได้ง่ายอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ อุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บนะครับการกระทำอะไรที่มัน ไม่ได้คาดคิดนะครับวู่วามนะประมาทอาจจะทำให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวได้นะครับเป็นลักษณะนั้นเนาะคล้ายๆกับ คงไม่ต้องพูดในรายละเอียดนะครับเพราะว่าพูดไปแล้วในคลิปของเดือนที่ผ่านมานะฮะ ส่วนดาวการงาน ดาวการงานก็คือเลข7ครับดาวเสาร์ตอนนี้ยังอยู่ที่ ราศีธนูภพสุภะภพสุภะหมายถึงความเจริญนะฮะความเจริญก้าวหน้านะครับคุณธรรมความดีเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่อย่างว่าครับดาวเสาร์เองก็ยังเดินไม่เป็นปกติเนาะเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้บวกกับดาวอังคารที่เดินพักองศาทำให้ชาวราศีเมษในเดือนนี้นะครับจะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรแล้วเหมือนแบบไม่ได้ดังใจ คนก็จะหงุดหงิดง่ายครับช่วงนี้เนี่ยชาวราศีเมษจะหงุดหงิดง่ายจะมีความรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรแล้วไม่ได้ดั่งใจมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีความเจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรหรือการงานที่ทำอยู่นั้นไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าที่ควรนะต้องมีเหตุคาดเคลื่อนเลื่อนออกไปนะจะทำอะไรก็มีเหตุคาดเคลื่อนเลื่อนออกไปจะทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะครับมีความรู้สึกอย่างนั้นนะครับแต่ในภาพจริงแล้วเนี่ยในภาพจริงแล้ว ไม่ถือกับเสียหายนะเพราะว่ายังไงก็ตามก็อยู่ในภพสุภะ นะครับ อาจจะเป็นแค่มุมมองของชาวราศีเมษกับตัวงานกับตัวของตัวเองก็ได้ของตัวเองเราเองก็ได้นะครับก็คือเรากดดันตัวเองนั่นแหละพูดง่ายๆคือเราอาจจะกดดันตัวเองนะ pressure ตัวเองมากเกินไปนะกดดันตัวเองในเรื่องของการปรับตัวในเรื่องของการงานก็ได้นะครับเพราะนั้น มันอยู่ที่อารมณ์ครับเราต้องปรับเรื่องของอารมณ์นะช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับชาวราศีเมษต้องปรับอารมณ์ค่อนข้างจะเยอะเลยเพราะว่าดาวอังคารไปเจอกับมฤตยูด้วยนะหุนหันพลันแล่นพอสมควรนะครับ เพราะนั้นช่วงนี้นะการงานก็ ถือว่ายังอยู่ในโซนดีนะครับถือว่าอยู่ในโซนดีแต่อาจจะไม่ได้ดั่งใจนะอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราเท่าไหร่หรือว่าเราคิดว่าความคืบหน้านั้น ยังไม่เต็มที่นะฮะงานยังเดินได้ไม่เต็มที่นะน่าจะทำได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับของชาวราศีเมษครับส่วนทางด้านการเงินอ่ะราหูย้ายมาวันที่10ย้ายมาอยู่ตำแหน่งนี้ละนะครับถ้าว่ากันตามหลักการทางด้านโหราศาสตร์ก็เรียกว่าราหูค้นทรัพย์แต่ไม่ต้องตกใจนะครับราหูค้นทรัพย์มี2แบบแบบหนึ่งคือค้นทรัพย์เข้าแบบหนึ่งคือค้นทรัพย์ออก ขึ้นอยู่กับตัวเราครับว่าเราจะเลือก เอาเข้าหรือเอาออกทรัพย์ของเราเนี่ยนะครับแต่ราหูนะครับราหูชาวราศีเมษเนี่ยมาจากอะไรครับมาจากภพลาภะนะราภะคือรายได้ความสำเร็จนะครับพอมาอยู่ ในภพกดุมภะการเงินนะการสะสมก็หมายถึงว่าอ่ะเราก็มีนั่นแหละมีเงินเข้ามานั่นแหละครับแต่เพียงแต่ว่าไอ้เงินที่เข้ามานั้นมันก็ เรื่อยๆนะครับไม่ค่อยมากนักไม่แน่นอน แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะแต่ถึงแม้จำนวนเงินปริมาณจะไม่แน่นอนแต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่อาจจะไม่มากเท่าที่ควรแต่ในขณะเดียวกันราหูก็ต้องทำหน้าที่ครับก็คือว่าเป็นเรื่องของรายจ่าย นะเพราะนั้นก็มีเรื่องรายจ่ายออกไปด้วยเหมือนกันนะมีรายจ่ายมีการใช้จ่ายเงินแบบที่เลยครับไม่ได้คาดคิดไม่ได้อยู่ในแผนนะไม่ได้วางแผนมาก่อนนะแต่ต้องมีการใช้จ่าย นะครับนอกเหนือจากที่ตั้งใจไว้ที่วางแผนไว้เพราะนั้นต้องดูดีๆนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายแต่ก็อย่างว่าครับยังไม่ถือว่ามีปัญหาเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินจริงๆก็คือดาวศุกร์เลข6นี้ นะครับยังโคจรอยู่ในตำแหน่งดีอยู่สำหรับเดือนนี้โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยอยู่เป็นราชาโชคเลยนะครับอยู่ที่พันธุแสดงว่าการเงินก็ถือว่ายังมีความมั่นคง ยังได้ไปได้เรื่อยๆครับไม่มีปัญหาอะไรนะถึงจะมีรายจ่ายมีเหตุมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดก็ตามแต่ก็ยังมีเรื่อยๆนะครับมีเงินเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับไม่มีปัญหานะฮะ ส่วนเรื่องของโฉลกโชคลาภนะโฉลกโชคลาภของชาวราศีเมษนะวันที่ดีก็ได้แก่วันที่1ถึง3นะฮะ1ถึง3แล้วก็5ถึง8นะฮะ5ถึง8 13ถึง19 13ถึง19แล้วก็26ถึง30 26ถึง30นะครับส่วนทิศที่ดีก็ได้แก่ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะทิศเหนือทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้4ทิศนะครับ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้นะ บุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับสำหรับเดือนนี้ก็ได้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ครับนะผู้หลักผู้ใหญ่นี้อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านก็ได้อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะญาติผู้ใหญ่ได้ทั้งหมดเลยรวมไปถึง ครูบาอาจารย์นะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราให้การเคารพนับถือก็ได้นะครับพระก็ได้นะครับนะและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษาอันนี้ก็จะนำโชคลาภมาให้นำโฉลกโชคลาภมาให้ครับส่วนทางด้านความรักของชาวราศีเมษในเดือนนี้นะฮะท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับก็ถือโดยภาพรวมแล้วยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะอยู่ในเกณฑ์ดีรักกันดีมีความสุขครับนะ อาจจะมีปัญหาขัดอกขัดใจกันบ้างเนาะด้วยความรู้สึกเป็นทิฏฐิที่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของทิฏฐิครับเป็นเรื่องของทิฏฐิเป็นเรื่องของอารมณ์นะแค่นั้นเองครับเป็นเรื่องของทิฏฐิเป็นเรื่องของอารมณ์เพราะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยชาวราศีเมษเองอาจจะรู้สึกว่าตัวเองจะค่อนข้างจะใจร้อนนิดหนึ่งจะหงุดหงิดง่ายนิดสักนิดหนึ่งสำหรับช่วงนี้นะเพราะนั้นต้องใจเย็นๆนะครับและทุกอย่างก็จะผ่านไปได้เพราะโดยภาพรวมแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับรักกันดีมีความสุขครับ ส่วน คนโสดคนโสดชาวราศีเมษที่โสดอยู่นะครับนะเดือนนี้ก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจคนถูกใจที่ว่านี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่บุคลิกลักษณะมีความเชื่อมั่นตัวเองสูงนะครับมีความมุ่งมั่นนะมีเป้าหมายในชีวิตนะค่อนข้างจะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตแบบชัดเจนเลยนะชัดเจนทำอะไรเนี่ยมักทำแบบต้องมีเหตุมีผลครับมีเป้าหมายนะแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง ทำงานเก่ง นะครับชอบลุยงานเลยนะครับพวกนี้จะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนกันยายน 2563 นี้เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ